MayaOnTour
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 02 666 9456 02 666 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนนะคะในรายการ MayaOnTour มาแล้วนะคะมาเจอกันวันนี้เป็นลุคแบบว่าเบาๆ สบายๆนะคะ ไหลสั่นใหญ่เลยนะคะโชว์ชุดนิดนึง อ่ะวันนี้ค่ะเจอกันนะคะกับวันดีๆ ที่เรามีนัดกันเวลาดีๆ แบบนี้ เพื่อที่เราจะมาอัปเดต แล้วก็สัมภาษณ์เจาะลึกแบบ Exclusive เลยทีเดียว ใครทำอะไรที่ไหนอยู่เราไม่พลาดแน่นอนค่ะคุณไม่เราวิ่งตามจ่ออย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้จะพาไปพูดถึงพระเอกนะคะที่เป็นพระเอกซีรีส์วายสุดฮอตฮอตมาก แต่ล่าสุดค่ะกำลังจะผันตัวเองเนี่ยไปเล่นละครเต็มตัวได้คู่กับนางเอกแบบนางเอกนะคะคุณนะคะไม่ใช่นายเอกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นใครต้องติดตามนะคะ คุณผู้ชมคะดิฉันกำลังพูดถึงนะคะพระเอกที่ฮอตและก็ดังโด่งดังมาจากซีรีส์วายที่มีคู่จิ้นฟินกระจาย แต่วันนี้เขากำลังจะผันเปลี่ยนผันแปรนะ แค่บางช่วงแหละมันก็ต้องมีบ้างแหละที่เขาจะออกมาเล่นละครคู่กับนางเอกจริง ๆนะคะ ดิฉันกำลังพูดถึงหนุ่มคิมมอนนั่นเองค่ะ ปกติถ้ามีคิมมอนต้องมีคอปเตอร์คอปเตอร์คิมมอนคิมมอนคอปเตอร์อะไรแบบนี้ที่เขาได้เล่นละครด้วยกันซีรีส์ด้วยกันนะคะ Gen Y The Series ก็กำลัง on air อยู่นะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขึ้นแท่นพระเอกละครแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาไปพูดคุยกับเขานะคะต้องบอกว่าหนุ่มคิมมอนวโรดมคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมากนะคะ คุยด้วยทีไรก็สนุกสนานเฮฮากันตลอดเลยค่ะ ตอนนี้กำลังมีผลงานนะคะสำหรับซีรีส์ Gen Y The Series Season 2 ที่กำลังสร้างความสุขผ่านทางหน้าจอทีวีให้ได้ชมนะคะทางช่อง 3 นั่นก็คือวันอังคารนะคะ5ทุ่มหลายคนได้ติดตามกัน หรือว่าใครติดตามผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ iQIYI ก็ดูได้นะคะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฮอตมากเลยคิวแน่นจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ถ่ายละครแล้วก็ซีรีส์ถึง 3 เรื่องด้วยกัน โอ้โห เอาพลังมาจากไหนคะคุณนะคะพร้อมส่งข่าวดีกันว่าวันนี้เนี่ยน้องเขาได้มาเป็นพระเอกละครเต็มตัวแล้วค่ะในละครเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคนะคะซึ่งคู่กับนางเอกคนนี้เลยเป็นนางเอกเรื่องแรกเหมือนกันนะคะสำหรับคนนี้สำหรับฟ้าใสประวีณสุดาค่ะเป็นมิสยูนิเวิร์สนะคะที่ครั้งนี้ก็มารับบทเป็นนางเอกด้วยคุณวันนี้ก็เลยจะให้เขามาอัปเดตทุกเรื่องเลยนะคะทั้งผลงานที่กำลัง on air อยู่และก็ละครเรื่องนี้ด้วยจะเป็นอย่างไรไปฟังจากคิมม่อนกันค่ะ
ก็นะครับผมตอนนี้ก็ดีครับผมก็เริ่มมีงานเข้ามาแล้วก็ทำงานอยู่เรื่อยๆครับวันนี้ก็มี7วันก็ทำงานซะ
8 วัน
8วันใช่ครับผมประมาณนั้น
อืมเป็นคนขยัน
ก็ขยันต้องขยันครับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยเราพักกันมาโอ้เป็นปีนะเป็นปี2ปีนะครับผมช่วงที่มีงานเนี่ยก็ต้องสู้กับมันเต็มที่กับมันช่วงนี้เริ่มปรับตัวได้แล้วฮะเรามาเจอกันในแฟนๆมายามาเจอคิมในช่วงคิมปรับตัวได้ละ
อ่า
ปกติสื่ออื่นเจอคิมสัมภาษณ์คิมจะบอกว่าโหยเหนื่อยมากเลยแต่นี่คิมเฉยๆแล้วเพราะว่าเหมือนมันตื่นโดย
เออ
auto นอนโดย auto อะไรอย่างเงี้ยจากคนนอนตีสามตีสี่ทุกวันนี้นอนแบบ4 ทุ่ม5 ทุ่มมาเอาไปล่วงแล้วตื่นเช้าตีสี่ตีห้าสบาย มันเริ่มปรับตัวได้
ปรับตัวเข้ากับการทำงาน่ได้
ใช เมื่อก่อนอะเราเคยคิดว่าเราเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไป ใครให้เราไปถ่ายไปทำอะไรเราก็ไปทำไปอีเวนต์อะไรเราก็ไป
อืม อืม
ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปละผมเหมือนพนักงานประจำเลยครับคือมันตื่นเช้าทุกวันจนแบบเฮ้ยเฉยแล้วอะมันโอเคแล้วครับตอนนี้ก็ปรับตัวได้ครับสบาย
ข้อดีมันทำให้เราได้ปรับร่างกายนะเอาจริงๆเนาะ
ใช่ได้ปรับร่างกายครับก็จะมีความยากก็คือตอนนี้มันละครมันกองกันด้วยโควิดละครมันกองกันพอละครมันกองกันทีเนี้ยมันก็เป็น3เรื่องในสัปดาห์เดียวพอมันเป็น3เรื่องในสัปดาห์เดียว3
อืม
character 3วัย3อายุ
อืม
ความยากในการใช้ของวัยหนึ่งอ่ะวัยมหาลัยก็ต้องพูดแบบนึงสวัสดีครับนู่นนั่นนี่เออโตขึ้นหน่อยมันก็ต้องใช้ความคิดหน่อยการ project เสียงการอะไรมันก็ต้องโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนิสัยของแต่ละตัวละครมันก็แตกต่างกัน เพราะงั้นเนี่ย อันนี้คือความยากมากกว่า มันไม่ได้เหนื่อยหรอกครับ มันก็คือความยากที่เราต้องฝ่าฟันมัน
อืมมีกี่เรื่องสามเรื่องตอนนี้
ณ ปัจจุบันนี้คิวให้ถ่ายได้แค่3เรื่องครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นรออยู่เหมือนกันใช่
สาม อ่ะเอาสามเรื่องนี้ก่อนอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้นะครับก็มี Gen Y The Series นะครับผมเป็นภาค 2 ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับผมมี That's My Candy ครับผมเป็นซีรีส์ comedy จัดๆนะครับเล่นบ้าๆบอๆนะครับกรี๊ดแตกอะไรกันเต็มที่เลย
อ่า
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมันเป็นรับบทเป็นแบบว่านักธุรกิจประธานบริษัทนะครับ
คุณเป็นประธานบริษัท
<laughs> นะครับเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคครับเป็นละครอันนี้เป็นละครนะครับก็เล่นกับฟ้าใสเล่นกับ นางแบบดาราเขาเรียกว่าอะไรนางงามเนาะเล่นกับนางงามใช่
นะคะอัปเดตการทำงานไปเนาะโอ้โหถ่ายทำซีรีส์ถึง 3 เรื่องด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมลุยเลยค่ะ 3 เรื่องรวดพร้อมกับละครเรื่อง เจ้าหญิงหลงยุคนั่นเองนะคะกำลังจะพูดเจ้าสาวนะเจ้าหญิงหลงยุคนะคะที่เรื่องนี้มาประกบคู่กับฟ้าใสเป็นครั้งแรกด้วยค่ะพอขึ้นแท่นพระเอกละครแบบนี้นะคะเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็พอได้ร่วมงานกับฟ้าใสเอ๊ะเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะปกติแล้วก็จิ้นกับแบบGen Y นะคะซีรีส์ Y ด้วยกันนะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นฟ้าใสค่ะเป็นยังไงไปฟังจากคิมม่อนค่ะ
เต็มๆใช่ปะ
จริงๆจังๆเป็นพระเอกเนี่ยก็เรื่องนี้เรื่องแรกครับ
อืมอ่ะเป็นไงบ้าง
อย่างเรื่องที่แล้วโซเวรีก็เล่นเป็นคนร้ายๆ
อ่าคนร้าย
เป็นคนร้ายๆรอบนี้เริ่มเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวครับผม
ๆอืมอืมเป็นไงบ้างการทำงานในแบบบทบาทพระเอกอะไรเงี้ย
ก็ดีนะมันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนอ่ะผมรู้สึกว่า ผมรับตัวละครตัวนี้มาหลายคิวแล้ว
เออ
ทำให้ผมโตขึ้นเนื่องจากว่าเอาคลิปมาเทียบกันเนี่ยลักษณะการพูดผมก็เปลี่ยนนะ
อืม เออ
หมายถึงว่าผมเริ่มพูดแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพอสมควร
อืม
แต่ก็พยายามจะคีปความเป็นตัวเองนะครับไม่อยากจะให้จมอยู่กับตัวละครนั้นแต่ก็มันเหมือนพยายามฝึกอะคือถ้าเกิดว่าให้เราเล่นเป็นเด็กมหาลัยอะถึงเราจะอายุเยอะแล้วนะแต่ว่าพอเราเล่นเป็นเด็กมหาลัยอะเหมือนเราทำมันมาโดยชินครับโดยชินพอชินปุ๊บอะมันง่ายมากผมพูดกับคอปเตอร์ตลอดอะพี่ทำไมพี่เล่นกับคอปเตอร์ทำไมพี่รู้สึกแบบพี่เล่นดีจังวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออมันเหมือนมันคอปเตอร์มันก็บอกว่าเออชินมันพี่อะชินแหละมันเล่นด้วยกันมาตลอดแล้วก็เล่นในวัยนี้มาโดยตลอดแต่ว่าไปเล่นวัยที่โตขึ้นเงี้ยกลายเป็นว่าวัยที่อยู่ในอายุของเราอะ เออแท้ๆกลับกลายเป็นว่าเล่นยากเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามปรับวิธีการพูดของเราวิธีการใช้เสียงของเราให้เปลี่ยน
อ่า อืม
เออการออกเสียงสลงสละอะไรเงี้ยก็ให้ชัดเจนให้มันสมกับที่ละครเขาทำเพื่อฝึก ให้เราเล่นตัวละครนั้นโดยที่ไม่ได้พะวงไปอยู่กับอารมณ์อย่างเดียวไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องการพูดท่าทางการเดินนู่นนั่นนี่ ก็คือพยายามปรับตัวให้โตขึ้นนั่นเอง
อย่างนี้เลยป้า
ครับ
character ไทยนางงาม
โอ้ยเขาว่ายากเขาว่ายากเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งเนาะ
อืม
แล้วเขาต้องมาเล่นเป็นแบบเจ้าหญิงไทยแท้พูดจาแบบย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าเก่งทำการบ้านดีเขาเขียนในบทแต่เขาเขียนคอมแบบเขาเขียนข้อความแยกอะเขียนอารมณ์เขียนอะไรเต็มกระดาษไปหมดเลยคือเขาตั้งใจมาก
อืม
เราเห็นความตั้งใจเราก็อยากแบบว่าสู้ไปด้วยกันกับเขาอะนะครับก็ต้องพยายามไปด้วยกันผมก็ยากครับเพราะว่าผมจะมีสองตัวละคร ไม่ได้เล่นเป็นแค่คุณรัฐคนเดียวเล่นเป็นรามเทพด้วยก็คือองครักษ์ในยุค500ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเล่น ย้อนยุคด้วยอะไรเงี้ยทำส่งผมทรงแสกกลาง
โอ้
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับก็ท้าทายมากเรื่องแรกก็เอาผมแบบโหดเลยครับ
นะคะแหมก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคิมม่อนเนาะที่ขึ้นแท่นพระเอกละครแบบจริงจังมากคุณอ่ะเดี๋ยววนกลับมาให้อัปเดตนะคะ เกี่ยวกับซีรีส์ Gen Y The Series กันต่อสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าซีซั่น2นี้มีความเข้มข้นความครบรสยังไงนะคะ
อะไรให้เราได้
Gen Y 2เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับสำหรับใครที่เป็นแบบว่าสาววายหรือว่าชอบดูซีรีส์วายเนี่ยผมว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นในแบบสำหรับคู่ของเรานะ
อืม
คู่ของคิมมอนกับคอปเตอร์อ่ะจะเป็นเส้นเรื่องที่ไม่ค่อยมีในซีรีส์วายมากนักก็คือ ซีรีส์ที่คบกันแล้ว
อืม
มันเป็นปัญหาหลังจากที่เป็นตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้เลิกกันด้วยนะแต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คบกันมันจะได้เห็น นิสัยของฝั่งตรงข้ามมากขึ้นอะไรก็มันค่อนข้าง real นะผมมองว่าคนเขียนบทเขาเขียนออกมาได้โอเค
อืม
แบบว่า ผมเชื่อว่ามีคนแบบนี้อยู่ในเรื่องราวนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องแบบ inspire อย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยทะเลาะกันผมไม่ค่อยทะเลาะกันเอาจริง
inspire อย่างเงี้ยเออ เออเออไม่งอนกันอะไรอย่างเงี้ย
พอคอปเตอร์ไม่เคยงอนกันด้วยซ้ำครับมันต่างคนต่างมีเหตุผลคอปเตอร์เขาเป็นคนมีเหตุผลเยอะอยู่แล้วส่วนผมเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลไม่ค่อยคิดอะไรเวลาอยู่ด้วยกันมันเลย น้ำกับไฟอะไรประมาณนั้นอ่ะผมว่านะมันก็ง่ายดี แบบเขาเป็นคนแบบ เป๊ะ
อืม
ประณีต
อืม
ผมเป็นคนเลอะเทอะผมเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันมันก็เลย blend กันพอดีมันเลยมีตรงกลางไม่งั้นมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืม อ่ะแฟนๆรอบเนี้ย
ใช่ มีความขมอยู่แต่รับรองว่าฉากฟินก็ยังโอเวอร์อยู่อ่ะผมบอกเลยว่า
มีความคม
ผมภูมิใจนะที่คู่เราเป็นคู่ที่เล่นน่ารักกุ๊กกิ๊กได้ดีอ่ะผม
นี่อันนี้ชมตัวเองอันนี้ชมตัวเอง
เฮ้ยผมจริงๆเพราะว่า
เออเออเออ
ผมฟังจากคนอื่นชมมาผมเลยเอามาเล่าให้ฟัง
อ่า
ว่าคู่เราข้อเด่นเลยนะ
อืม
แล้วหลายคนชมนะครับไม่ได้แค่คนคนเดียวก็ หลายคนชมว่า เวลาเล่นฉากกระหนุงกระหนิงกุ๊กกิ๊กอะทำได้ดีทำได้น่ารักทำได้ธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็รอดูครับ
ช่วยกันดีไซน์ไหมอะหรือมันแบบ
โอ้ยช่วยกันดีไซน์สุดฤทธิ์ครับผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้ฉากกระหนุงกระหนิงเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าเป็นการดีไซน์ที่แปลกใหม่มากคุณไม่น่าได้เคยเห็นการกุ๊กกิ๊กแบบนี้แน่ๆในฉากฉากหนึ่งที่ผมอยากจะบอก
ทำไมมันจะโลดโผนหรือมันจะอะไรขนาดนั้น
โอ้ยผมอยากให้รอดูอ่ะคือถ้าพูดไปเดี๋ยวคนก็จะไม่ตลกไปกับมันไม่ขำไปกับมันไม่เอ็นดูไปกับมัน ถ้าเล่ามันต้องรอเห็นเองครับเพราะว่าดีไซน์ไว้แบบเซอร์ไพรส์มากเหมือนกัน
เขาไม่เคยทะเลาะกันนะคะคุณเขาร่วมงานกันเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ Gen Y The Series ไม่ว่าจะเป็นซีซั่น1หรือซีซั่น2นะคะก็ยังได้อยู่ด้วยกันตลอดอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมา spoil ความหวานจัดเต็มใน Gen Y The Series ด้วย เพราะฉะนั้นต้องไปติดตามนะคะซีซั่น2นี้กำลังเข้มข้นสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ ยังอยู่กับคิมมอนกันต่อนะคะ เดี๋ยวให้เผยพูดถึงหน่อยว่าคิมมอนคอปเตอร์เนี่ยเขามีเคมีแบบไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังในซีรีส์ Gen Y The Series ซีซั่น2แบบไหนไปฟังกันต่อค่ะ
ถ้าตอบในฐานะของนักแสดงอ่ะพี่เล่นคู่อะไรเล่นกับใครก็คู่กันได้หมดแหละแต่ถามว่าทำงานกับคอปเตอร์แล้วมีความสุขไหมอย่างนี้ดีกว่าทำงานกับคอปเตอร์มีความสุขมากครับคือน้องเนี่ย
อืม
มันเข้าใจผมผมเข้าใจมันคือเราทำงานด้วยกันมาหลายปีเวลาเล่นฉากพวกเนี้ยมันช่วยกันดีไซน์
อืม
มันเหมือนเป็น partner ที่สามารถที่เวลามาเล่นคู่กันแล้วมันช่วยกันดีไซน์ช่วยกันสร้างสรรค์ ได้อะพูดคลิกเดียวแล้วก็รู้ใจกันเลยอะมันก็เลยง่ายครับแต่ละซีนมันออกมามันสบายเพราะว่ามันเหมือนมัน
อืม
พื้นฐานมันแน่นกันแล้วทั้งคู่มันถึงพื้นฐานความสนิทอ่ะมันแน่นกันแล้วทั้งคู่มันเล่นด้วยกันง่าย
อืม ก็
เรื่องเรา Gen Y ดิผมไม่บอกซีรีส์ Y Gen Y เนี่ยเออมันเป็นซีรีส์ที่แบบเอาไว้คลายเครียดนะเอาไว้แบบดูได้จริงๆอยากให้ดูได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
อืม
คือเป้าหมายผมกับคอปเตอร์กับทุกๆคนในเรื่องอ่ะเราพูดอยู่เสมออยู่แล้วว่าเราอยากให้ซีรีส์ Y เป็นซีรีส์ของครอบครัวเหมือนกันนะ
อืม
เพื่อจะช่วยให้แบบคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหลานที่แบบว่า เรามีทางเลือกทางเพศเยอะๆอย่างเงี้ยได้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันความรักเองอ่ะมันถูกกำหนดได้ด้วยความรู้สึกอ่ะ
อืม
เรารักด้วยความรู้สึกทำไมเราต้องเอาตัวเพศเราต้องเอาอายุเราต้องเอาอะไรมากำหนดทั้งหมดทั้งมวลอ่ะพี่ผมไม่ได้พูดแค่เรื่องเพศนะผมพูดเรื่องอายุด้วยเออทำไมต้องแบบคนอายุเท่านี้ต้องมารักกับคนอายุเท่านี้คนอายุเท่าคนเพศนี้ต้องมารักกับคนเพศนี้คนแบบนี้ต้องมารักกับอะไรแบบนี้ ก็ในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกก็ปล่อยมันไปดิมันอยู่ข้างในมันคือข้างในข้างในหมดเลยอ่ะ เออทำไมต้องเอาอะไรมากำหนด เพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็เลยพยายามสร้างสรรค์ให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นซีรีส์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยควรจะเปิดแล้วก็ดูกันทั้งบ้านด้วยซ้ำเออดูก็บันเทิงดีมันคือความรักแบบหนึ่งแบบหนึ่งอะเนาะอะไรประมาณนั้นครับไม่งั้นเนี่ยเนื้อเรื่องเองมันก็อาจจะไม่ได้แบบโหเป็นตายร้ายดีโหดร้ายมากแบบโหติดตามแบบไม่จะเป็นยังไงตื่นเต้นใจคอขาดแต่มันเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วมันอมยิ้ม แล้วคู่เราคู่คิมคอปมันเป็นซีรีส์เป็นคู่ที่สร้างมาเพื่อไอ้รอยยิ้มตรงนี้พอสมควรเลย
อืม
เป็นคู่ comedy เล็กๆเป็นคู่แบบทำให้คนดูอมยิ้มอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
นะคะก็นี่แหละนะคะเป็นอีกหนึ่งมุมมองแล้วก็เป็นความน่ารักของคู่นี้นะคะ เดี๋ยวให้มาเผยความต่างในการทำงานละครซีรีส์ให้ฟังกันสักนิดนึงเพราะว่าการที่เขาได้ถ่ายทำทั้งซีรีส์ทั้งละครไปพร้อมกันเนี่ยมันมีความต่างยังไง มันต้องแยกแยะยังไงบ้าง แล้วก็ในสายนักแสดงเนี่ยถือว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงเป้าหมายแล้วหรือยังหรือว่ามีเป้าหมายมี plan อื่นๆอีกหรือเปล่าสำหรับหนุ่มคิมม่อนคนนี้ไปฟังกันค่ะ
วิธีการถ่ายทำครับวิธีการเล่าเรื่องเทคนิคการถ่ายโอ้แทบทุกอย่างครับไม่เหมือน ผมแนะนำเลยว่า ต้องลองอ่ะถ้าว่าใครเป็นนักแสดงอ่ะคือต้องลองลองหลายๆแบบแล้วมันสนุกมากมันเหมือนแบบได้เห็นโลกกว้างกว้างขึ้นอะไรเงี้ย วิธีการถ่ายทำอะไรไม่เหมือนเลย
อย่างนี้แฟนๆก็เตรียมหวีดคุณในลุคท่านประธานจริงๆแล้วเป็นท่านประธาน
ใช่ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะทำออกมาได้แบบว่าดีไหมนะแต่ว่า ถ้าภูมิกับให้ผ่านผมก็โอเค
อื
ยังมีเวลาเหลืออีกหลายคิวผมจะพยายามปรับตัวให้เนียนที่สุด
อืม
ผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทเยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปมันอาจจะมีบางซีนบางอะไรที่เรายังขาดความมั่นใจในความเป็นคุณรัฐเป็น ผู้ชายที่แบบเป็นประธานบริษัทหนุ่มไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ตี character ตัวนี้น่าจะอายุประมาณ30กว่าอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเราต้องตีบทให้ได้
อืม
ครับ
กับฟ้าใสเป็นไงบ้างนางงามมาเลยของเราเนาะคนอื่นอาจจะถนัดร้องเพลงเราก็ถนัดการแสดง
ใช่ใช่ ผมมาถนัดการแสดงถึงจะแสดงไม่เก่งแต่ผมก็คิดว่าผมชอบมากกว่าผมชอบมากกว่า ใช่ครับ
มีเป้าหมายของการเป็นนักแสดงของเราแบบ
ไม่มีครับเพราะว่าเป้าหมายผมจะถูก เอาชนะและไปต่อครับเป้าหมายผมมันจะเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆพี่ เมื่อหลายปีที่แล้วผมตั้งเป้าหมายผมอยากเป็นพระเอก
อืม
ซีรีส์วาย
อืม
ผมได้เป็นพระเอกซีรีส์วาย เมื่อปีที่แล้วผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะได้เป็นพระเอกละคร mass ละคร mass ใช้คำว่าละคร mass แล้วกันจริงๆแล้วอะละครแบบไหนมันก็ mass แหละแต่ทุกวันนี้เขายังใช้คำพูดแบบนี้อยู่ก็เลยใช้ตามเขานะครับเออละครชายหญิงอะไรเงี้ยก็ได้ไปแหละ
อ่าได้เป็นแล้วเรื่องนี้
เป้าหมายต่อไปเราก็อาจจะแบบ เราอยาก go mass ก็แบบเดินไปตลาดก็ป้า รู้จักคุณป้าแม่ค้ารู้จักอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นเป้าหมายต่อไปเราอาจจะเป็นแบบว่า ได้พรีเซนเตอร์เยอะอะไรเงี้ยเป้าหมายต่อไปเราอาจจะเป็น ดังทั่วเอเชีย เป้าหมายต่อไปเราอาจจะเป็นดังทั่วโลกอะไรเงี้ยค่อยๆตั้งไปทีละขั้นทีละขั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเรามันเป้าหมายมันไม่มีแล้วอะ
อืม
มันทำอะไรมันก็ไม่มีพลัง ผมก็รู้สึกว่าผมค่อยๆตั้งไปทีละ step แล้วผมก็ไปอีกเรื่อยๆไปได้ไม่ได้ไม่รู้ครับเราไม่รู้เราตั้งไว้ก่อน
อ่า
อืม
ค่อยๆทำเนาะ
ใช่แล้วไม่ต้องผิดหวังไปกับมันไม่ได้พยายามใหม่ไม่ได้พยายามใหม่ แต่ว่าต้องมีเป้าหมายไว้ก่อนเสมอ
โอเค
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถนะคะ ถึงเราจะเห็นแบบว่ามาดเขาแบบว่ากวนๆยียวนกวนๆสักนิดนึง แต่ว่าความน่ารักหรือความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นนักแสดงของเขาก็เรียกได้ว่าทำได้อย่างเต็มที่จริงๆ เพราะฉะนั้นติดตามทุกผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Gen Y The Series Season 2 เอง หรือว่าจะเป็นละครที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ เจ้าหญิงหลงยุค และก็มีผลงานอื่นๆนะคะ ก็ต้องติดตามให้กำลังใจกับหนุ่มคิมม่อนคนนี้ค่ะ
MayaOnTour